มาตรา เจ็ดสิบห้า แห่งพรบคุ้มครองแรงงาน ในกรณีที่นายจ้างมีความจำเป็นที่จะต้องหยุดกิจการทั้งหมดหรือบางส่วนเป็นการชั่วคราว โดยเหตุหนึ่งเหตุใดที่สำคัญอันมีผลกระทบต่อการประกอบกิจการของนายจ้าง ทำให้นายจ้างไม่สามารถประกอบกิจการได้ ซึ่งไม่ใช่เหตุสุดวิสัย ให้นายจ้างนั้นจ่ายเงินให้แก่ลูกจ้างไม่น้อยกว่าร้อยละ เจ็ดสิบห้า ของค่าจ้างในวันทำงานที่ลูกจ้างได้รับก่อนนายจ้างจะหยุดกิจการ ตลอดระยะเวลาที่นายจ้างไม่ได้ให้ลูกจ้างทำงาน ณ สถานที่จ่ายเงินตามมาตรา ห้าสิบห้า และภายในกำหนดเวลาการจ่ายเงินตามมาตรา เจ็ดสิบ อนุหนึ่ง วรรคสอง ให้นายจ้างแจ้งให้ลูกจ้างและพนักงานตรวจแรงงานทราบล่วงหน้าเป็นหนังสือก่อนวันเริ่มหยุดกิจการตามวรรคหนึ่งไม่น้อยกว่าสามวันทำการ